เปิดภาพพรีเวดดิ้งอดีตนางเอกดังกับหมอฟันสุดหล่อ นับถอยหลังวิวาห์ เจ็ด มกราคม ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆ สำหรับอดีตนางเอกชื่อดัง หญิง ธนิจจิญญา ธนัญชัยการ ที่ล่าสุดเพิ่งออกมาประกาศข่าวรับปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อแฟนหนุ่มนอกวงการเซอร์ไพรส์คุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานแล้วเรียบร้อย ล่าสุดได้มีการเปิดเผยภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานกับคุณหมอกวิน กุลสาริน ดีกิน ทันตแพทย์หนุ่มชื่อดัง เจ้าของคลินิกทันตกรรมในจังหวัดเชียงใหม่ โดยทั้งคู่จะเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ โรงแรมยูเนียนนาม เชียงใหม่